วันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ยาดมอินโนนะคะ ต้องบอกว่าจากเป็นลูกค้าผู้ใช้จริง จนวันนี้ได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์ คุ้มจริงๆเลยที่วันนั้นไปซื้อยาดมอินโนมาใช้ วันนั้นอยู่ในกองถ่าย แล้วก็หนิงก็เป็นคนติดยาดมใช่ป่ะคะ แล้วก็จะเวลาเราทำงานกลางแดดมันจะเวียนหัว แล้วก็นอกจากเวียนหัวแล้วช่วงเนี้ย PM 2.5 มันเยอะ แล้วก็เป็นภูมิแพ้วันนั้นก็คือแบบอาการไม่ค่อยดี แล้วคนในกองอ่ะเขาก็ไปซื้อมาให้ใช้ คือเขารู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนยังไงลูกค้ารู้ว่าเหมือนเห็นว่าหนิงใช้อะไรเงี้ย ก็เลยติดต่อให้แบบว่ารับพรีเซนเตอร์วันนี้ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายยาดมอินโน คือถ้าพูดถึงยาดมอะไรหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นคนแก่หรือเปล่าเชยหรือเปล่าไม่ใช่เลย ซึ่งยาดมตัวเนี้ยคุณสมบัติพิเศษนะ นอกจากแบบว่าช่วยในเรื่องของหนิงเป็นไมเกรน ก็จะช่วยเรื่องการเวียนหัวการมึนหัว แล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะช่วยได้ คือจริงๆเนี่ยเรื่องยาดมอย่ามองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของคนแก่นะหนิงว่าสมัยเนี่ย ด้วยความเครียดด้วยอากาศด้วยอะไรอ่ะเราก็พกยาดมดีๆไว้สักหนึ่งหลอดจะ work มากค่ะไปสั่งซื้อได้เลยง่ายๆเลยถ้าแบบนี้หลอดละ 65 บาทเท่านั้นค่ะ